สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีก เราก็ยังเรียนพระธรรมฮีบรูด้วยกันนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดเรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนพระวจนะของพระองค์นะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์ที่มีชีวิตเป็นฤทธิเดชและอำนาจ และก็เป็นอาหารฝ่ายจิตวิญญาณ เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตในโลกนี้ได้ด้วยอาหารฝ่ายร่างกายเท่านั้น แต่จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องรับถ้อยคำของพระองค์ทุกๆวัน เพื่อจะบำรุงเลี้ยงฝ่ายจิตใจและจิตวิญญาณ เพื่อเราจะมีกำลังในการที่จะดำเนินชีวิตกับพระองค์ทุกๆวัน เพื่อเราจะมีชัยชนะต่อการทดลองและสิ่งที่เข้ามาในชีวิตของเราที่ไม่ดี เพื่อเราจะยึดมั่นในถ้อยคำของพระองค์ และดำเนินชีวิตตามพระวจนะของพระองค์ที่ทรงสอนไว้ ขอทรงนำเราในเวลานี้ กราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คลิปที่แล้วดิฉันได้พูดถึงการที่ไม่มีความเชื่อจะไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า ใครๆก็บอกว่าตัวเองมีความเชื่อทั้งนั้น แต่ดิฉันได้พูดไปแล้ว อย่างไรที่เรียกว่าไม่มีความเชื่อ ก็เป็นความเชื่อที่ไม่โตไง คริสเตียนที่ไม่มีความก้าวหน้าในด้านความรู้ ความเข้าใจในพระวจนะ ในการเปลี่ยนแปลงก่อนเชื่ออย่างไรหลังเชื่อก็ยังเหมือนเดิม ไม่ใส่ใจในพระวจนะของพระองค์ไม่สนใจที่จะให้ถ้อยคำของพระองค์เข้ามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขในชีวิตเชื่อนานเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นั่นแหละเขาเรียกว่าไม่มีความเชื่อนะคะ หรืออีกในหนึ่งก็เรียกว่าเป็นความเชื่อที่ตายแล้ว คือเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้า อาจจะรู้พระวจนะของพระเจ้ามากมายแต่ไม่ได้ประพฤติตามถ้อยคำของพระองค์ พระธรรมยากอบบอกไว้ว่าเป็นความเชื่อที่ตายแล้ว หรือเราจะเรียกว่าไม่มีความเชื่อก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน คนเหล่านี้พระเจ้าไม่พอพระทัยในชีวิตของเขา คำว่าไม่พอพระทัยก็คือไม่พอใจ คำว่าไม่พอใจก็คือโกรธ ไม่ชอบ ไม่ชื่นชม ไม่ปลื้ม ถ้าชีวิตเราเป็นอย่างนี้ ทำให้พระเจ้ารู้สึกอย่างนี้แล้ว มันจะเป็นอย่างไรที่จะส่งผลต่อชีวิตของเราทั้งปัจจุบันและอนาคตล่ะคะ ก็คิดเอาเองก็แล้วกันตามพระวจนะของพระเจ้าที่สอนไว้ เมื่อพระเจ้าทรงพระพิโรธอะไรเกิดขึ้นนะคะ การลงโทษก็เกิดขึ้น ในยุคพระคัมภีร์ใหม่เราอาจจะไม่ค่อยเห็นการลงโทษของพระเจ้าเกิดขึ้น ซึ่งตรงกันข้ามกับพระคัมภีร์เดิมที่เราเห็นน่ากลัวมากใช่ไหมคะยกพระคุณพระเจ้าทรงอดกลั้นพระพิโรธ เพราะเห็นแก่พระเยซูคริสต์เจ้าก็อย่าให้พระเจ้าอดกลั้นนานนะคะรีบกลับใจเสียใหม่และในวันนี้ดิฉันก็ยังจะ พูดต่อไปในบทที่ 12 ในหัวข้อ ก้าวต่อไปในความเชื่อพระเจ้าทรงมีแผนการและน้ำพระทัยสำหรับชีวิตคริสเตียนให้มีความเจริญก้าวหน้าให้มีการพัฒนาให้มีการเกิดผลในชีวิตคริสเตียนไม่ใช่มาอธิษฐานรับความรอดแล้วก็อยู่เฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย หรือก็เพียงแต่ปฏิบัติตามพิธีกรรมทางศาสนาหรือกิจกรรม ของโบสถ์เท่านั้นก็เพียงพอ เราจะดูในพระวจนะของพระเจ้าในบทที่ 12 นะคะ ข้อ 1 ไปจนถึงข้อ 4 ได้กล่าวไว้ว่าอย่างไร เหตุฉะนั้นเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอยู่รอบข้างเช่นนี้แล้ว ก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่และบาปที่เกาะแน่น ขอให้เราวิ่งแข่งด้วยความเพียรพยายามตามที่ได้กำหนดไว้สำหรับเราหมายเอาพระเยซูเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อ และผู้ทรงทำให้ความเชื่อของเราสมบูรณ์พระองค์ได้ทรงอดทนต่อกางเขนเพื่อความรื่นเริงยินดีที่ได้เตรียมไว้สำหรับพระองค์ทรงถือว่าความละอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ได้ประทับณเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ได้ทรงยอมทนต่อคำคัดค้านของคนบาป เพื่อว่าท่านทั้งหลายจะได้ไม่รู้สึกท้อถอย ในการต่อสู้กับบาปนั้น ท่านทั้งหลายยังไม่ได้สู้จนถึงกับต้องเสียโลหิต จากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวย้อนไป ในบทที่ 11 ที่เราได้เรียนมาบอกว่าเมื่อเรามีพยานพรั่งพร้อมอย่างนี้ แล้วนั่นก็หมายความว่า ตามกฎของคนยิวถ้ามีพยาน 2-3 ปากก็เชื่อถือได้ เช่นยกตัวอย่างถ้ามีคนไปเห็น คนหนึ่งทำงานในวันสะบาโตแล้วก็มาแจ้งให้หาปุโรหิตนะคะว่าได้พบคนที่ทำงานวันสะบาโตก็ต้องมีพยานรู้เห็นด้วย2คนขึ้นไปก็เชื่อถือได้แล้วก็ตัดสินลงโทษเอาหินขว้างให้ตายเลยในพระวจนะของพระเจ้าตอนที่เราได้เรียนไปในบทที่ 11 มีพยานมากมายนะ20 กว่าท่านด้วยกัน อันนั้นเป็นแค่ตัวอย่าง ถ้าเราจะดูในพระคัมภีร์เดิม โดยเฉพาะมาในยุคสมัยของเรานะ ไม่ใช่ยุคสมัยของผู้เขียนพระธรรมฮีบรู เรามีพยานมากมายจริงๆ ทุกยุคทุกสมัยที่เขาเชื่อในพระเยซูคริสต์ที่เขาตั้งใจดำเนินชีวิตกับพระองค์ที่เขาซึ่งสละแล้วความปรารถนาความต้องการในโลกนี้ แล้วก็มุ่งชีวิตอย่างเดียวที่แผ่นดินของพระเจ้าและเป้าหมายของเขาอยู่ที่นั่น ฉะนั้นเมื่อเราเห็นคนเหล่านี้มากมายที่ยอมเสียสละชีวิตยอมเสียสละ สิ่งของในโลกนี้ หรือบางครั้งแม้แต่ตัวเขาตาย เขาก็ไม่ยอมปฏิเสธความเชื่อ เขายังยึดมั่นในความเชื่อ หรือแม้เขาต้องถูกริบเอาทรัพย์สิ่งของไปทั้งหมด เขาก็ยอม นั่นหมายความว่าคนเหล่านั้นยอมจ่ายราคาเพราะความเชื่อ ฉะนั้นเมื่อเราเห็นตัวอย่างคนเหล่านี้มากมายเช่นนี้แล้ว เรายังจะไม่ทำอะไรอีกหรือเรายังจะอยู่เฉยๆและคิดว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นตำนานเท่านั้นหรือจะไม่เกิดขึ้นจริงหรือตามที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ในอนาคตเกี่ยวกับชีวิตของเราทั้งหลายที่เชื่อในพระองค์ ว่าพระองค์จะทรงประทานและพระองค์จะทรงกระทำอะไรในยุคสุดท้ายในบั้นปลายเมื่อโลกนี้สิ้นไปแล้วในโลกใหม่ในแผ่นดินของพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ตรัสมุสาพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้จึงกล่าวไว้ว่าเมื่อเรามีตัวอย่างแบบนี้มากมายที่เป็นพยานให้เราได้เห็นแล้วเนี่ยเราควรจะดำเนินชีวิตอย่างมีเป้าหมาย พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้เปรียบเทียบชีวิตคริสเตียนเป็นเหมือนนักกีฬา นักกีฬาในที่นี้ก็ส่วนมากจะเป็นนักวิ่ง ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ก็บอกว่า ถ้าเราเป็นนักกีฬาเราก็ต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายของนักกีฬาทุกคนก็ต้อง ที่จะมีชัยชนะต่อคู่แข่ง และคู่แข่งของเขาก็มีหลายหลายระดับที่เขาจะต้องแข่ง แต่สำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้า เราไม่ได้แข่งกับคนอื่น เราจะต้องแข่ง กับตัวเราเองที่จะจัดการกับตัวเราเอง เราต้องมีเป้าหมายอย่างชัดเจน เป้าหมายในชีวิตของท่านที่อยู่ในโลกนี้ ไม่ถึง100 ปีหรอกค่ะเดี๋ยวนี้ ถ้าถึง100 ปีก็อยู่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 80 กว่านี่ก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีแล้วล่ะ เป้าหมายของเราคืออะไร เป้าหมายของเรามีอยู่ในโลกนี้เท่านั้นเหรอคะ เพื่อจะมีบ้านมีที่ดินมีทรัพย์สิ่งของมีเงินในธนาคารมีการศึกษามีเกียรติตำแหน่งหน้าที่เป็นที่ยอมรับของคนนี่คือเป้าหมายของเราเพียงเพื่อในโลกนี้เท่านั้น หรือเปล่า เรามีเป้าหมายอะไรในชีวิตคริสเตียนบ้างไหมสำหรับดิฉันเองเมื่อรับเชื่อในพระเยซูคริสต์แล้ว สิ่งแรกที่ดิฉันมีเป้าหมายชัดเจนก็คือตั้งใจที่จะปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเรียนรู้พระคำของพระเจ้าสิ่งที่ตั้งใจจะ ทำก็คือปฏิบัติตาม และเมื่อถวายตัวรับใช้พระเจ้าแล้วเป้าหมายก็คือ ที่จะรับใช้ตามการทรงเรียกของพระองค์ และมีเป้าหมายอยากจะทำให้สำเร็จในสิ่งที่พระองค์ทรงเรียกให้ทำ นั่นคือเป้าหมาย เรามีเป้าหมายอะไรเกี่ยวกับชีวิตคริสเตียนหรือเปล่าบางคนทำธุรกิจมีเป้าหมายว่าปีนี้เราจะต้องเพิ่มกำไรเท่าไหร่ เราจะได้ยอดเท่าไหร่ เมื่อเราทำงานเราก็มีเป้าหมาย เราอยากจะได้โบนัส เราอยากจะได้เงินเดือนขึ้น เราอยากจะ ได้รับตำแหน่งมากยิ่งขึ้น เป้าหมายของเรา ในโลกนี้ สำหรับชีวิตคริสเตียนมีไหมคะ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเกี่ยวกับทางของพระเจ้า เราก็จะไม่ได้ทำอะไรเพื่อพระเจ้าเลย ถ้าเรามีเป้าหมายอย่างชัดเจนในพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่า เราตั้งเป้าของเราไว้ว่า เราอยากจะมีชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า เราอยากจะมีชีวิตที่ตามที่พระเยซูสอนเป็นแสงสว่างเป็นแบบอย่างให้กับสังคม เราอยากจะมีชีวิตที่สำแดง พระลักษณะของพระเจ้าให้คนอื่นได้เห็น และเป้าหมายในการปฏิบัติรับใช้ของเรา เรามีเป้าหมายอะไรคะในแต่ละปีแต่ละช่วงชีวิตของเรา ถ้าเรามีเช่นนี้แล้วพระวจนะของพระเจ้าก็ได้กล่าวไว้ว่า ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ถ่วงอยู่ ถ้าพูดถึงสิ่งที่ถ่วงสำหรับนักวิ่งก็น่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย ในโอลิมปิกสมัยแต่ก่อนนะคะ เขาบอกว่าโอลิมปิกสมัยแต่ก่อนจะมีแต่ผู้ชายนะคะ ทั้งคนที่ไปแข่งและคนที่ไปชม เพราะว่า เขาจะไม่ใส่เสื้อผ้าวิ่ง เขาจะถอดเสื้อผ้าวิ่ง แต่ในยุคสมัยที่ผ่านไปเขาก็เปลี่ยนแปลงแล้วก็ใส่เสื้อผ้า นักวิ่งเราจะเห็นเขาจะใส่เสื้อผ้าจำนวนน้อยที่สุด นะ เพื่อไม่ให้มันเป็นสิ่งที่ถ่วง เขาในการวิ่ง เพื่อเขาจะวิ่งอย่างถนัดวิ่งอย่างคล่องตัว วิ่งอย่างไม่มีอะไรมาทำให้เขารู้สึกเป็นภาระสำหรับเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูคริสต์เราเป็นนักวิ่งแข่งอะไรที่ถ่วงเราล่ะคะ ถ้าเป้าหมายของเราคือพระเยซูคริสต์ที่เราจะมีชีวิตเป็นเหมือนพระองค์และดำเนินชีวิตตามแบบอย่าง พระองค์ที่จะเชื่อฟังเป็นบุตรที่เชื่อฟังพระเจ้าและกระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ในโลกนี้ สิ่งที่ถ่วงเราก็คงไม่มีอะไรนอกจาก โลกแล้วก็สิ่งของในโลกนี้แหละ ในพระธรรม1ยอห์น บทที่2ข้อ15ถึงข้อ17ได้กล่าวไว้ว่าอย่ารักโลกหรือสิ่งของในโลกถ้าผู้ใดรักโลกความรักต่อพระบิดาไม่ได้อยู่ในผู้นั้นเพราะว่าสารพัดซึ่งมีอยู่ในโลกคือตัณหาของเนื้อหนังและตัณหาของตาและความทะนงในลาภยศไม่ได้เกิดมาจากพระบิดาแต่เกิดมาจากโลก และโลกกับสิ่งที่ยั่วยวนของโลกกำลังล่วงไปแต่ผู้ที่ประพฤติตามพระทัยของพระเจ้าจะดำรงอยู่เป็นนิจ มารซาตานไม่เคยเปลี่ยน วิธีการ หลอกลวง มนุษย์เลย ในสวนเอเดนมารซาตานได้หลอกล่อเอวา ที่จะให้เชื่อฟังและยอมจำนนกับมารซาตานก็คือใช้สิ่งที่หลอกล่อทางสายตา ให้กับเอวาสิ่งที่มองเห็นก็คือ สิ่งที่พระเจ้าทรงสร้างนั่นแหละก็เป็นอาจจะเป็นวัตถุสิ่งของ เช่นเดียวกัน เอวาถูกล่อด้วย ทางการมองเห็น ทุกวันนี้คริสเตียนเป็นจำนวนมากก็ถูกล่อลวงจากการมองเห็นด้วยเช่นเดียวกันจากวัตถุสิ่งของในโลกนี้ที่คนกำลังนิยมปรารถนาแสวงหากันไม่ว่าจะเป็นเงินทองทรัพย์สิ่งของเราจะเห็นว่าสิ่งเหล่านี้คนในโลกนี้ที่ไม่มีพระเจ้าเขาใช้ชีวิตในโลกนี้โดยมีเป้าหมายจากสิ่งเหล่านี้ทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นลาภยศชื่อเสียงเงินทองเกียรติ และการที่ได้ครอบครองสิ่งของในโลกนี้หรือความมั่นคงความปลอดภัยที่เราคิดว่าจะได้มาจากสิ่งของที่เราครอบครองมากที่สุดเท่าที่จะมากได้สิ่งเหล่านี้แหละที่เป็นสิ่งที่ถ่วงในการใช้ชีวิตในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า การมีสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิด แต่ถ้าเรายอมให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถ่วงเราถ้าเรายอมให้สิ่งเหล่านี้ทำให้เราห่างจากพระเจ้าถ้าเรายอมให้สิ่งเหล่านี้เป็นอุปสรรคในการที่เราจะเดินกับพระเจ้าแน่นอน ถ้าเราให้ความสำคัญกับมัน เราจะมองเห็นทางของพระเจ้าเป็นภาระและเป็นสิ่งที่ถ่วงไปสิ่งเหล่านี้พระเจ้าของพระเจ้าได้เตือนเราไว้แล้วว่ามันเป็นตัณหาของตา เมื่อเราได้มา ถ้าไม่ถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้ามันก็มีแต่ทำให้เราทำบาปมากขึ้นความร่ำรวยไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดบางครั้งพระเจ้าก็ให้บางคนร่ำรวยแต่คนที่เขารวยตามน้ำพระทัยพระเจ้าไม่ใช่เป้าหมายชีวิตของเขาเขาทำงานของเขาอยู่แล้วและพระเจ้าทรงอวยพระพรให้เขาได้ร่ำรวยขึ้นมาแต่ถ้าเราร่ำรวยและได้เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองมาโดยความพยายามความมุ่งมั่นอุตสาหะของเราเป้าหมายชีวิตของเราเมื่อเราได้มาสิ่งที่ตามมามักจะ เป็นความหยิ่งผยองความ ทะนงในลาภยศที่ได้มา ก็คือได้บาปเพิ่มเข้ามา มีคนเป็นจำนวนมาก ที่เมื่อได้สิ่งเหล่านี้มา จึงทำให้ชีวิตของเขาห่างจากพระเจ้าไป เพราะสิ่งเหล่านี้แถมบาปเข้ามาทำให้เขาหยิ่งทำให้เขาทะนงตนทำให้เขาถือตัวทำให้เขายึดสิ่งเหล่านั้นแทนพระเจ้า หลายครั้งคริสเตียนยอมให้งานทำให้เขาเสียสละเวลาที่จะให้กับพระเจ้า หลายครั้งคริสเตียนยอมให้เงินทองที่จะซื้อเวลาที่จะให้กับพระเจ้า หลายคนที่จะเอาเกียรติในโลกนี้ที่จะแลกกับชีวิตที่ต้องทำผิดต่อพระเจ้า ไม่สัตย์ซื่อต่อพระองค์ สิ่งที่ถ่วงเราก็คือสิ่งที่เรามองเห็น และสิ่งที่คนในโลกนี้ปรารถนาและต้องการ นั่นแหละหลายครั้งดึงเราและก็ถ่วงเราทำให้เราไม่สามารถที่จะดำเนินชีวิตในความเชื่อได้อย่างเข้มแข็ง สุดท้ายเราก็ยอมลาหรือเลิกความเชื่อไปในที่สุด อะไรเป็นสิ่งที่ถ่วงในการดำเนินชีวิตคริสเตียนเราคะ บางคนอาจจะไม่ใช่ชื่อเสียงเงินทอง แต่อาจจะเป็นบุคคลที่เรารักก็ได้ บางคนจึงมีคำพูดที่บอกว่า เมื่อเขายังหนุ่มยังสาว เขาก็บอกว่ารอให้เขาเรียนจบและทำงานและแต่งงานมีครอบครัวก่อนแล้วเขาค่อยรับใช้พระเจ้า บางคนพอมีลูกแล้วบอกรอให้ลูกโตและเรียนจบก่อนแล้วค่อยรับใช้พระเจ้าเผอิญลูกก็แต่งงานมีหลาน เอาก็เลยต้องเลี้ยงหลานอีกบอกรอให้หลานโตค่อยรับใช้พระเจ้า พอหลานโตแล้วคุณก็ไม่มีแรงแล้วค่ะ หรือคุณอาจจะไปอยู่กับพระเจ้าก่อน หลายครั้งเรายอมให้คนที่เรารักเป็นสิ่งที่ถ่วงเราในการเดินกับพระเจ้า บางคนอาจจะมีคนในครอบครัวที่ไม่เชื่อพระเจ้า คุณอาจจะเป็นคริสเตียนคนเดียว แน่นอนบางครั้งคุณไม่อยากให้เกิดการขัดแย้ง คุณไม่อยากให้มีปัญหา คุณก็ออมชอม และคุณก็ยอมที่จะเชื่อเขาในสิ่งที่เขาห้าม เช่นอย่าไปโบสถ์ อย่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาตั้งกฎเกณฑ์ให้คุณที่มันขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้า หลายครั้งเราปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เป็นตัวถ่วงเราในการเดินกับพระเจ้า จึงทำให้คนเหล่านั้นที่สุด เมื่อมันมีสิ่งถ่วงเยอะๆ มันก็เหนื่อยสิในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า เหมือนคุณกำลังวิ่งอ่ะ แล้วคุณใส่เสื้อผ้าที่มันไม่ถนัด หรืออาจจะใส่เสื้อกันหนาวอ่ะ ใส่รองเท้าที่มันไม่เหมาะกับการวิ่ง คุณก็รู้สึกเหนื่อย และที่สุดคุณก็อ่อนแรง เพราะคุณเอาสิ่งเหล่านี้มาถ่วงในชีวิต พระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าอะไร ให้เราละทิ้งสิ่งที่ถ่วงอยู่ เอามันทิ้งไป ปล่อยมันไป แต่คนบอกโอ๊ยปล่อยไม่ได้หรอก มีชีวิตอยู่ก็เพื่อสิ่งเหล่านี้ อันนั้นก็ช่วยไม่ได้คุณจะสูญเสียความเชื่อในที่สุดนะคะและต่อมาพระเจ้าของพระเจ้าได้กล่าวไว้ว่าและเราต้องทำอะไรอีก สิ่งแรกคือเราต้องมีเป้าหมายชัดเจนในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า สิ่งที่สองก็คือให้เราละทิ้งสิ่งที่ถ่วงอยู่ต่อมาสิ่งที่สามก็คือบาปที่เกาะแน่น บาปที่เกาะแน่น หลายคนถามว่าเป็นคริสเตียนแล้วยังมีบาปอยู่หรือ คิดผิดแล้วค่ะเราได้รับการชำระแล้วก็จริงแต่ บาปที่เกาะแน่นในชีวิตของเรายังอยู่ เราต้องเข้าสู่ กระบวนการการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงแก้ไข อบรมบ่มนิสัยต้องเข้าสู่กระบวนการสัมมนาเข้มเพื่อจะปรับเปลี่ยนชีวิตเสียใหม่หลายคนหากเป็นเช่นนั้นไม่พอมาเชื่อพระเจ้าแล้วไม่ได้ทำอะไรพระคัมภีร์ก็ไม่อ่านเรียนรู้ก็ไม่เรียนรู้ เขาไม่ได้สนใจแล้วเลยว่าการที่มาเชื่อในพระเยซูคริสต์เขาจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรในพระวจนะของพระเจ้าได้พูดถึง อุปสรรคใหญ่นะสิ่งที่จะนำเราไปสู่บึงไฟนรกนั่นก็คือบาปนั่นแหละ พระเยซูคริสต์ได้ทรงไถ่เราแล้ว ฉะนั้นเมื่อเราเชื่อในพระองค์แล้วเราต้องให้ความร่วมมือกับพระองค์เข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่กระบวนการการขจัดบาปในชีวิตของเราออกไป บาปที่เกาะแน่นนั่นก็คือบาปที่เป็นนิสัยมากมายในชีวิตของเรา ที่เราถูกปลูกฝังมาไม่ได้เป็นที่พอพระทัยพระเจ้าไม่ได้ถูกต้องตามพระวจนะของพระองค์ ดิฉันเชื่อพระเจ้ามา40กว่าปีแล้วแล้วก็รับใช้พระเจ้ามาตลอดช่วงโควิดก็มีโอกาสนั่งลงแต่ก็ทบทวนชีวิตของตนเองว่ามีอะไรที่พระเจ้าเปลี่ยนแปลงบ้าง มีอะไรที่ได้รับการปรับปรุงแก้ไขจากพระเจ้าบ้างก็เขียนออกมาก็เยอะนะพระเจ้าเปลี่ยนดิฉันมากมายจริงๆเยอะแยะไปหมดแต่เมื่อกลับมาดูว่ายังมีอะไรอีกไหมที่ยังไม่ได้รับการเปลี่ยนแปลง โอ้ ก็ยังมีอีกเยอะ และโดยเฉพาะช่วงโควิดเราไม่ได้ไปไหนเราใคร่ครวญพระวจนะเราอยู่กับตัวเองเราคิดถึงค้นหาสิ่งที่ไม่ดีของตัวเองพระเจ้าก็ทรงเปิดเผยให้เห็นนิสัยที่ไม่ดีหลายอย่างที่ต้องเข้าสู่กระบวนการการเปลี่ยนแปลงที่จะต้องสู้มันไม่ง่ายเลยนะ โดยเฉพาะบาปที่เป็นนิสัยหรือเขาเรียกตาม ภาษาหลักจิตวิทยาก็คือมันเป็นจิตใต้สำนึกไปซึ่งบางครั้งเราทำโดยไม่รู้ตัวมันเป็นอัตโนมัติเลยในการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเรา ต่อสู้และพยายามระมัดระวังที่จะมีสติในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน เราจะเห็นว่าในคริสตจักรของพระเจ้ายังมีความบาปมากมายไหมที่เป็นนิสัย ดิฉันมีโอกาสรับใช้พระเจ้าอยู่กับคนมามากบางครั้งเรามีโอกาสที่จะเตือนคนแล้วก็สอนคนในสิ่งที่เขาทำไม่ถูกต้อง สิ่งที่เราจะได้รับการตอบสนองทันทีทันใดก็คือเขาปฏิเสธ เขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้พูด เขาไม่ได้เป็น แน่นอน เขาพูดถูก เพราะสิ่งที่เขาทำที่เขาเป็น เขาทำไปโดยไม่รู้ตัว มันเป็นออโตเมติก หลายครั้งเป็นเช่นนั้นในชีวิตของเรา และการที่จะเอาชนะนิสัยแบบนี้ไม่ได้ง่ายๆเลยนะคะ ต้องใช้เวลาเลย บาปที่เกาะแน่นเนี่ยโหต้องใช้เวลาที่จะต้องต่อสู้กับมันที่พระองค์จะ สร้างนิสัยใหม่ขึ้นมาต้องได้รับการเปลี่ยนแปลง มันไม่ง่ายเลย และมีนิสัยอีกมากมายที่ไม่ดี ที่ไม่เป็นที่พอพระทัยพระเจ้า บาปที่เกาะแน่นในชีวิตของเรามีเยอะมาก บาปที่เป็นนิสัยที่เราได้มาจากการซึมซับจากคนรอบข้าง ถ้าเช่นนั้นคริสตจักรของพระเจ้าคงไม่มีปัญหา ในชุมชนของพระเจ้ายังมีไหมความอิจฉา ความริษยา การแตกแยกกัน การทะเลาะกัน การแย่งชิงกัน ความเห็นแก่ตัว นิสัยเหล่านี้เป็นบาป บาปที่เป็นนิสัยเนี่ยไม่รู้ตัว มันกลายเป็นคุณลักษณะ มันกลายเป็นบุคลิกอย่างหนึ่งในชีวิตของเรา และการที่จะเอามันออกไปมันไม่ได้ง่าย ต้องรู้ตัวก่อน ต้องยอมรับว่าเราเป็น เราต้องเห็นตัวเราเองว่าเราเป็นก่อน เมื่อเรารู้ตัวว่าเราเป็นแล้ว เราก็เข้าสู่กระบวนการที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้ตัวตลอด ที่จะไม่อนุญาตให้นิสัยนั้นมันขึ้นมาบ่อยๆ และที่จะขจัดมัน จนเราสามารถที่จะคุมมันอยู่ไม่ง่ายเลย บาปที่เกาะแน่นนี่แหละ ที่หลายครั้งมันทำลายชีวิตของเราทำให้เราไม่สามารถ ที่จะวิ่งแข่งหรือใช้ชีวิตคริสเตียนได้อย่างเข้มแข็ง บาปทำให้เราอ่อนแอ ฝ่ายจิตวิญญาณ บาปทำให้จิตใจของเราอ่อนแอด้วย ฉะนั้นนิสัยหลายอย่างที่ไม่ดีนะเมื่อเราทำไปมันส่งผลที่ไม่ดีมาสู่ชีวิตของเรา นิสัยที่ไม่ดีของดิฉันอย่างหนึ่งก็คือเป็นคนวิตกจริตง่าย เครียดง่ายมากเลย ถามว่าถูกต้องไหม ไม่ถูกต้อง มันเป็นบาป เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้เตือนว่าอย่ากระวนกระวาย อย่าวิตกกังวล แต่ดิฉันเป็นคนวิตกจริต ก็ต้องเรียนรู้จากพระวจนะของพระเจ้าสร้างนิสัยที่จะไว้วางใจในพระเจ้าใหม่ ก็ไม่ง่ายเลย เดินกับพระเจ้ามา 40 กว่าปีแล้วถามว่า ชนะขาดหรือยังยังมันดีขึ้น แต่ว่ายังมีไหมก็ยังมีที่จะต้องรู้ตัวและมีสติตลอดในการใช้ชีวิต และที่จะไว้วางใจในพระเจ้า และไว้วางใจในพระสัญญาของพระองค์ เราทั้งหลายที่เดินกับพระเจ้า พระเจ้าทรงประสงค์มีน้ำพระทัยให้เราที่จะก้าวต่อไป โตขึ้นในความเชื่อ ถ้าจะเป็นเหมือนนักวิ่ง ก็ไม่ใช่ วิ่งไม่มีเป้าหมาย ชนะก็ได้ไม่ชนะก็ได้พระเจ้าของพระเจ้าได้เปรียบเทียบว่าเป็นเหมือนนักวิ่งแข่ง ก็ต้องมีเป้าหมายชัดเจน เรามีตัวอย่างที่ดีคือพระเยซูคริสต์ หลายครั้งในการต่อสู้กับบาปต่อสู้กับนิสัยที่ไม่ดีของตัวเองพระเจ้าของพระเจ้าบอกว่าคุณยังไม่ยังต่อสู้ถึงที่สุด คนส่วนมากที่ยังไม่ยอม เปลี่ยนแปลงหรือไม่สามารถมีชัยชนะต่อบาปได้ บางคนเขาอ้างบอกเขาเป็นเพียงมนุษย์เขาอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วคุณยังรักบาปนั้นอยู่ ถ้าคุณไม่รักมันนะ ถ้าคุณรู้ถึงมหันตภัยที่มันผลที่จะส่งมาจากการกระทำบาปจากนิสัยที่ไม่ดีเหล่านั้นนะ คุณจะรังเกียจมันและคุณจะให้ความร่วมมือกับพระเจ้าและขจัดมันออกไปจากชีวิตของคุณ พระเจ้าของพระเจ้าเตือนเราให้ดูตัวอย่างของพระเยซูคริสต์ แน่นอนการที่เราเชื่อในพระองค์ มันไม่ได้หมายว่าชีวิตเราจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ มีปัญหาอะไรมากมาย มีความทุกข์มากมายที่เราต้องเผชิญ ที่เหมือนกับคนในโลกนี้ยังไม่พอ แต่เราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาความทุกข์ที่เกิดจากการที่เราเชื่อในพระองค์และยืนหยัดอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า เป็นการใช้ชีวิตที่สวนกระแสกับโลกนี้ที่จะเพิ่มปัญหาเข้ามาในชีวิตของเรา แต่พระวจนะของพระเจ้าได้หนุนใจเราว่าให้เรามองที่พระเยซูคริสต์ เป้าหมายของเราคือพระเยซูคริสต์ และพระองค์ได้เป็นแบบอย่างที่ดี การที่พระองค์ทรงผ่านกางเขนไปได้นั้น จึงเป็นเหตุทำให้พระองค์ได้ตำแหน่งประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระบิดาที่สวงสวรรค์ฮาเลลูยา และพระเจ้าก็ได้สัญญากับเราทั้งหลาย เมื่อเรามีชัยชนะต่อบาปของเรา เมื่อเรามีชัยชนะต่อการทดลอง เมื่อเรามีชัยชนะในการใช้ชีวิตของเราในโลกนี้ที่เราวิ่งแข่งแล้วเราได้ชัยชนะ เรายืนหยัดอยู่ได้ เราต่อสู้กับบาปเรามีชัยชนะ เราชนะการทดลองที่มาถึงชีวิตของเรา มีบำเหน็จและรางวัล มันขึ้นอยู่กับว่าคุณมีเป้าหมายอะไรในโลกนี้เพื่อพระเจ้า และคุณอยู่ในโลกนี้เพียงเพื่อสิ่งของในโลกนี้เท่านั้น หรือคุณอยู่ในโลกนี้แต่เป้าหมายของคุณคือแผ่นดินของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงช่วยเราที่เราจะไม่คิดสั้นนะคะ ใช้ชีวิตในโลกนี้ไม่นาน แต่ทุ่มทั้งหมดนี้เพียงเพื่อในโลก ในชีวิตอันสั้นเท่านั้น แต่ให้เรามองที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้ ให้เราใช้ชีวิตในโลกนี้เพื่อแผ่นดินของพระเจ้า ในโลกนี้เราอยู่ไม่กี่ปีหรอก พระเจ้าทรงสัญญาพระองค์จะไม่ทิ้งเรา พระองค์จะทรงเลี้ยงดูเรา ถ้าพระเจ้าให้เรามีเราก็ขอบคุณพระเจ้า ถ้าเราไม่มีแต่เราก็จะไม่ขาดสิ่งดีอันใด ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ